แน่นอนค่ะ ความล้มเหลวมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ท้อ นอย ผิดหวัง แต่คุณก็อย่าลืมว่า ไม่ว่าวันนี้คุณสำเร็จหรือล้มเหลว ทั้งสองอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่กับคุณนาน แต่คุณจะซึมซับ เรียนรู้ และผ่านช่วงเวลาที่แย่ยังไง อันนี้มันสำคัญกว่าหรือเปล่า อีกสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการที่คุณนั้นไม่พยายามเลย ไม่พยายามเข้าใจ ไม่พยายามยอมรับ ไม่พยายามปรับตัว แต่หากคุณนั้นใส่ความพยายามอย่างเต็มที่ และมากพอในทุกครั้ง ครั้งต่อไปมันอาจจะทำให้คุณได้เจอผลลัพธ์ที่คุณต้องการก็ได้ หรือทำให้คุณได้รับความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้ สรุปก็คือ ไม่ว่าความล้มเหลว หรือความไม่พยายามอะไรเลย นั้นมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่า การที่คุณรู้จักบริหารจัดการเวลา เอาเวลามาลงมือทำ และพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้